Black Edition จัดทรงหล่อๆ แต่งซุ้มล้อมาให้สวยๆนะคะ ให้ดูจากสติกเกอร์รอบคันไปเลยทุกคน คันนี้สวยมากๆนะคะ ใครที่เป็นสายนิสสันและชอบความเป็น Limited Edition แบบนี้นะคะ ต้องรีบมาจับมาจองเลย เพราะวันนี้เนเน่มาพร้อมกับ NISSAN NAVARA 2.5e นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Black Edition และที่สำคัญ คันนี้โคตรหล่อตัวยกสูงมีบันไดมาให้ที่ด้านข้างนะจ๊ะ ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะ สีนะ เป็นสีดำๆเทาๆ สวยๆ กระจังหน้าเป็นสีดำดันโลโก้นิสสันขึ้นมานะจ๊ะ ใครที่ชอบนะ มาเลย มาจับมาจองเลย เพราะคันนี้สีสวยลายสวยมากๆนะคะ มาดูที่ตาไฟนะคะ คันนี้ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight มาให้แล้วด้วย มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ด้านหน้านะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปโคตรหล่อโคตรเท่เอาไปรับสาวได้เลยทุกคน เอาไป act สาวได้เลยนะ ให้ดูที่ซุ้มล้อล้อแล้วก็ยางค่ะ นี่ไงซุ้มล้อที่เนเน่บอกว่าเขาจัดมาให้อย่างเท่ และล้อค่ะ ล้อแม็กอลลอยจากนิสสันนะ สีดำเงาแบบนี้เลยใครที่ชอบนะคะ มาจับมาจองได้เลย ยางเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นดอกยางเหลือๆเอาออกไปลุยเอาออกไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยจ้ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตกแต่งด้วยลายลวดลายสีส้ม แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ สวยมากๆเป็นเส้นเล็กๆนะคะ คันนี้นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ ที่จับนะคะเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถ และถ้าลูกค้าท่านไหนจองกับเนเน่นะคะ เดี๋ยวเนเน่นะติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันนะคะ เปิดให้ดูกันหน่อยจ้ะอ่ะ นี่ รถปี 2019 คันนี้มันช่างสวยจริงๆ มันเปิดแคปได้ด้วยนะ เดี๋ยวเนเน่หาก่อน อยู่ไหนนี่ อยู่นี่ เขาจะซ่อนทุกคนเวลาล้วงหาเนาะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยลึกเข้ามานิดนึงนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ต้องรีบมาจับมาจองนะ ห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้ เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆเลย เพราะว่าตัดลายเป็นสีส้มแล้วนี่ พลาสติกตรงที่บังแดดยังไม่ได้แกะทุกคนใครได้ไปคือ คุ้ม คุ้มมากนะคะ คุ้มมากๆเลย เดี๋ยวเนเน่จะพาเดินดูรอบคัน เมื่อกี้เราพาดูฝั่งนู้นไปแล้วใช่ไหมล่ะ นี่เห็นไหม Black Edition ก็บอกแล้วว่าเขาคือตัว Black Edition นะคะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดแม็กไลเนอร์ให้ดูสักนิดนึง ใช้แรงกันสักนิดนึงแม่ เขาแกล้งเราปะเนี่ย เขาแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะแม็กไลเนอร์ของนิสสันเลยนะทุกคนสวยๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ รอยอาร์คยังมีอยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักมาโทรมาหาเน่ๆเลย ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะ นี่นะคะ ยางใหม่ๆทั้ง 4 เส้นนะ คัสซีสวยๆ ใหญ่ๆ มาให้ดูคัสซีกันสักนิดนึงนะคะ เวลาดูรถลูกค้าชอบถามว่าต้องดูอะไรบ้างครับเนเน่รอยอาร์ครอยมาร์คต้องดูคัสซีก็ต้องดูเช่นเดียวกันต้องไม่ผุต้องไม่เป็นสนิมต้องยังสวยๆนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุก6 speed นะทุกคนเดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูที่ห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้ห้องเครื่องเขาสวยไหม คันหน้าเดิมนะคะไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอนะและที่สำคัญคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะคะประหยัดน้ำมันพอตัวเลยและที่สำคัญมี ABS มาให้ด้วยนะคะ รอยมาร์ครอยอาร์คจากโรงงานก็ยังอยู่นะของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะแบตเตอรี่ก็เช่นเดียวกัน คันนี้นะคะฝากระโปรงยังสวยๆเลยรอยอาร์คยังอยู่นะคะแล้วก็นี่สติกเกอร์มกนะคะยังอยู่ครบใครที่สนใจนะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักนิดหนึ่ง ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะใครที่อยากได้โทรเข้ามาค่ะโทรเข้ามาให้ไวเลยคันนี้ขออนุญาตแอบส่องราคาสักนิดหนึ่งคันนี้ราคาแค่ 489,000 บาทนะคะ 489,000 บาทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินกันแค่0 บาทนะออกรถใช้เงินแค่0 บาทและผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาโทรเข้ามาจองวันนี้ก่อนสิ้นเดือนรับรถและรับทองไปเลยเพราะเนเน่จัดโปรแจกทองให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะให้นึกถึงเนเน่ค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ